สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับป้องปายสุภูสุคนนะครับพบพ้อกับบ่าวลีฟคนอีสานครับพี่น้องวันนี้ อ่าพาพี่น้องนะครับมาย่างตลาดนะครับบ้านหนองแวงเนาะ จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องว่า มีหยังเนี่ยนะครับ ผม อ่าอาหารการกินนะครับ พี่น้องไปพี่น้องไป พาไปย่างครับพี่น้องไปเบิ่งกับข้าวอีสานบ้านเฮานะครับ กับข้าวก็มีหลากหลายครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็น ผักนะครับ
จ้า
พี่อันนี้หมากหยังนี่เหรออันหมากเมา
มาผสมซอยจ้า
ฮะ
จานห้าสิบเอาไปเลย
เมา
อ๋อ
แม่ลดให้
สุกหวานส้ม
จ้าเปรี้ยว
เปรี้ยวแซ่บสมบหวาน
ผสมกันนี่ล่ะ
ครับผม
ซอยแม่ยักจาน
<laughs> ไปพี่น้องครับย่างต่อไปครับผม ไปพี่น้องไปเดี๋ยวบ่าวลีฟพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งอาหารอีสานนะครับ พี่น้องอาหารสดนะครับ ผมอยู่ข้างในนะครับถึงอยู่ข้างหลังนะครับ พี่น้องไป ครับพี่น้องเขาก็มาลืมที่ นี่ครับ ส้มปลาแม่นบ่แม่นี่ส้มปลาเนาะ
แม่นค่ะ
สวยงามครับพี่น้อง กับข้าวบ้านเฮานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องเป็นไงครับบรรยากาศ นะครับ
เยี่ยมน้ำมันแรง
บรรยากาศตลาดบ้านหนองแวงนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้อง อาหารการกินก็หลากหลายหลากหลายแนว นะครับ เอาไปก่อยเนาะหอยหอยหอยเชอรี่ นี่ครับพี่น้อง ผักกาสดๆครับพี่น้อง ฟังผลกับมี่นะครับเป็นสองเลนนะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ซึ่งก็เป็นมือว่างๆครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นขนมหยังก่อน
มันมากันเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้ง อ้าวเฮาคือบ่ได้หยังเอาหยังวะเอาน้ำโอ้ยมาตั้งไกลไม่กินน้ำเลยโอ้อ่าพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นข้างนอกนะครับข้างนอกหนาฟุตบาทได้อพี่น้องนะนะครับจะมีกับข้าวอีสานบ้านเฮานะครับหอยนางรมหอยแมงภู่นะครับข้างหน้าสิบบาทนะครับหอยแครงกับตัวใหญ่ครับพี่น้องตลาดไปพี่น้องไปเบิ่งไอ้
แม่นบ่ถือว่าจ้าถือว่าจ้า
อาหารอีสานนะครับบ้านเฮานะครับอันนี้เป็นปลานิลเด้
อันนั้นปลาตะเพียนล่ะ
ปลาตะเพียนเด้
เออปลาขาวงามแหม
อืมใส่กรอกพี่น้องอ่ะวันพาบอกก็มีดอกดอกไม้อืมมีเห็ดมีหอยเชอรี่นะครับพี่น้องจะซื้อน้ำอยู่ที่ไหนนี่ครับพี่น้องนะเส้นนะครับเส้นตลาดบ้านหนองแวงนะครับพี่น้องอ่าก็จะเป็นเส้นทางออกอำเภอแกดำนะครับอำเภอแกดำหรือว่าว่าปีปทุมนะครับหรือว่าอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับพี่น้องอ่าก็อยู่เส้นทางออกเลยนะครับออกจากตัวเมืองมาบ่ไกลครับพี่น้องครับสำหรับพี่สำหรับน้องนะครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวลีฟคนอีสานครับพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวลีฟครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับผมอ่าคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องสำบายดีนะครับพี่น้องทักทายนะครับกล่าวคำลานะครับเหมือนอ่าพี่น้องทางฝั่งโขงนะครับพี่น้องสำบายดีนะครับ